งั้นเดี๋ยวเรามาเป่าเค้กกันดีกว่าเนาะ อันดับแรกนี่เตยหอมต้องอธิษฐานก่อนเห็นนะอธิษฐานเลย
พวกมันนอก
อุ้ย
เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟ
ค่ะ ค่ะ คุณลูกค้า มีอะไรหรือเปล่าคะ
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ก็นางแม่ลูกพิการเนี่ยสิเอาเค้กมาปาใส่หน้าฉันเนี่ย
พวกเราเปล่านะคะ พวกเราสองคนแค่มาฉลองวันเกิดแค่นั้นเองอะค่ะ อยู่ๆผู้หญิงคนนี้เขาก็ เอาเค้กไปปาดหน้าตัวเองอะพวกเราไม่เกี่ยวนะคะ
ฉันจะเชื่อนางบ้านนอกสองคนนี้เหรอ อ๋ออีกอย่างนะ ฉันไม่ชอบนั่งใกล้คนสกปรกสกปรกแบบนี้ เนื้อตัวก็สกปรก เสื้อผ้าก็เหม็น ยังจะสะเอะมานั่งร้านแพงๆแบบนี้อีกอะ
ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกนั่งตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่ให้ก็ได้ค่ะ
ฉันเหรอ ฉันต้องเปลี่ยนเหรอ คนที่จะต้องเปลี่ยนคือมันสองคน
ไม่ได้ค่ะ ทุกคนที่เข้ามาในร้านนี้เนี่ย คือลูกค้าของเราทั้งหมด เราไม่สามารถไล่ใครออกจากร้านได้ค่ะ
ไม่ได้ ก็ไปตามผู้จัดการมา
ได้ค่ะ งั้นฉันขอไปแจ้งเรื่องนี้ให้ผู้จัดการทราบก่อนนะคะ ขอตัวค่ะ
ไม่เป็นไรนะเตยหอม เดี๋ยวแม่ซื้อเค้กก้อนใหม่ให้เตยหอมนะ นี่ แม่ซื้อของขวัญให้เตยหอมด้วย เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยเตยหอมชอบวาดรูป นี่ชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะคุณแม่ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ งั้นเดี๋ยวเตยหอมลองวาด
จนจนแบบแกเนี่ยยังมีหน้ามาหัดให้ลูกวาดรูปอีกเหรอ เอาลูกเข้าเรียนอนุบาลก่อนเลยไป
นี่คุณทำอะไรอะคะ ทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วย เราสองคนไปทำอะไรให้คุณอะ ถึงพวกเราจะจนเนี่ย แต่พวกเราก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ
เดือดร้อนในสายตาฉันไง พอมีแกกับลูกเข้ามาในร้านเนี่ย มันทำให้บริการในร้านนี้ดูแย่ไปหมดเลยอะ เอาแบบนี้ละกัน สกปรกสกปรกแบบแกเนี่ยต้องเจอแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อซะหน่อย
โอ๊ยโอ๊ย พอแล้วค่ะ พอได้แล้วค่ะ
ทำไมพี่ทำแบบนี้คะ คุณครูเคยสอนว่าห้ามดูถูกคนอื่นนะคะ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ผู้จัดการแจ้งมาว่าจะย้ายโต๊ะคุณลูกค้าให้ไปนั่งในห้อง วี ไอ พี ค่ะ
ดีเลย ฉันจะได้ไม่ต้องอยู่ใกล้พวกสกปรกพวกนี้
แล้วก็ยังแจ้งมาอีกนะคะว่าจะมีเค้กแล้วก็อาหารแจกให้ฟรีค่ะ
เห็นไหมล่ะ พวกจนๆอย่างพวกแกเนี่ย คงไม่มีปัญญาได้รับอะไรดีๆแบบนี้หรอกนะ ไปกันเถอะค่ะ ว่าแต่ห้อง วี ไอ พี อยู่ตรงไหนล่ะคะ
คุณลูกค้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ ฉันหมายถึงคุณลูกค้าสองท่านนี้ต่างหากค่ะ
อะไรนะ
หนูชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อเตยหอมค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเก็บของแล้วก็ตามพี่มาเลยนะ น้องเตยหอม
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไป
ระวังเถอะ พวกมันจะไม่มีปัญญาจ่าย
ไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันมีปัญญาจ่าย ขอบคุณนะคะ เตยหอม แม่ว่าเตยหอมลองค้นดูเงินแม่ซิว่ายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า
ค่ะ
มีไหมจ๊ะ
ไม่มีเลยค่ะแม่
อืม
เอ่อ ถ้างั้นคุณลูกค้ารอตรงนี้สักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันมาค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ฉันรู้นะคะว่าคุณเป็นคนเอาเงินไปอ่ะ ฉันขอเงินของคุณลูกค้าท่านนั้นคืนด้วยค่ะ
เงินอะไรของเธอ
ในร้านของเราเนี่ยมีกล้องวงจรปิดทุกมุม เราสามารถเอาคุณเข้าคุกได้เลยนะคะ
เงินแค่นี้เอง ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ อารมณ์เสีย
คุณลูกค้าคะ ของคุณลูกค้าค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พวกเราต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่การแต่งตัวของพวกเราเนี่ยทำให้คุณเดือดร้อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันว่ายังไงพวกเราขอตัวกลับก่อนนะคะ
อย่าเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ได้ผิดอะไรอ่ะ เราทุกคนเป็นคนเหมือนกัน ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ แล้วอีกอย่างถ้าลูกค้าเข้ามาในร้านแล้วเนี่ย ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันค่ะ อย่าไปแคร์คำพูดคนอื่นเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่เขาสิจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่